คนประเภทที่ได้สัง เวคญาณะเนี่ยญาณปัญญาที่ไปเห็นแล้วเกิดความสะดุ้งสะเทือนเห็นมหันตภัยยกตัวอย่างเช่นพระโพธิสัตว์ ไปเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเห็นสมณะ จบเลยงานนี้ เห็นไหมพวกเราเห็นเนี่ยแต่เฉยๆหมดเลยนะ วันก่อนก็เอารูปของทหารเรือเขาส่งมาให้ดู ที่ไปจมในน้ำ มีโยมที่อยู่ที่เนี่ยกลัว ไปนอนกลัวผีว่างั้น อามาก็เลยเอ๊ะทำไงดีก็เลยให้พระท่านเอารูปนี้มาให้ดูหน่อยสิที่เขาพายเรือไปเขาก็ไป คว้า ไปเจอจ่าสิบตรีสิบเอกคนหนึ่งที่ท่านตายที่เธอเนี่ยตายที่จมเรือหลวงสุโขทัยอะไรเนี่ยนะ เขาส่งภาพให้ดู ก็ตะโกนเรียกชื่อแล้วก็พลิกที่แรกคว่ำหน้าอยู่แล้วก็พลิกหน้าออกมา โอ้โหเป็นกะโหลกเลย ก็เลยบอกว่านี่ไง ที่บอกกลัวผีเนี่ยจริงๆในตัวของเธอเนี่ย แท้ที่จริงเนี่ยมันมีแค่ตาปิดอยู่หนังปิดอยู่เนื้อปิดอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองที่จริงเธอก็นอนอยู่กับกะโหลกนี่แหละ ทำไมไม่กลัวตัวเองบ้าง ความจริงของชีวิตก็คือกะโหลกโครงร่างก็เป็นกระดูกทั้งหมด อาศัยมีหนังหุ้มอยู่มีเส้นเอ็นลึงรัดมีเนื้อ ปิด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 ฉาบติดอยู่เป็นกล้ามเนื้อเท่านั้นเอง แต่เธอต้องเห็นทะลุทะลวงไปจนถึงคือมันโครงร่างมันคือกระดูก ฉะนั้น กลัวผีก็คือกลัวกระดูก กลัวกระโหลกก็คือกลัวตัวเอง เพราะนี่คือศพ รูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยมันคิดอะไรต่างก็ไม่ได้แต่ปัญญาสติ สมาธิความเพียรทั้งหลายเหล่านี้ต่างหากที่เข้ามาเห็นความจริงเจาะความจริงตรงนี้ฉะนั้นเวลานอนอยู่เนี่ยอย่าไปกลัวกระโหลกข้างนอก อย่าไปกลัวผมขนเล็บฟันหนังเนื้อข้างนอกข้างในก็คือผมขนเล็บฟันแล้วก็ไม่สะอาด เปื้อนอยู่เป็นนิด ไม่สะอาดด้วยเป็นรังของโรคด้วยเป็นหัวผีด้วยเป็นเหมือนลูกศรด้วยคอยเสียบทิ้งแทงตลอดเวลาด้วย ราคะโทสะโมหะก็เสียบปักกระแสชีวิตตลอดเวลาเลยยังถอดออกไม่ได้ ด้วยกำลังของอริยมรรคเลยเนี่ย พอพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็บอกว่า ไปนอนต้นโพไม่กลัวเลย พอไปนอนที่ต้นพระศรีมาโพไม่กลัวเลยว่าเหมือนเรานอนอยู่กับกะโหลกจริง ไปกลัวอะไรข้างนอก กลัวอะไรผี นี่ไง ไอ้ซากนี่ก็คือผีดีๆว่า นี่เป็นแบบนี้ นั้นถ้าเห็นความจริงอย่างนี้อนุปัสสนาอย่างนี้มันแล่นนั้นเมื่อเห็นว่ารูปขันธ์ก็ไม่ใช่ที่พึ่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่ที่พึ่งแล้วจิตมัน แล่นออกแล้วหาอะไรแล่นไปหาพระนิพพานทำยังไงหนอจะดับกิเลสดับขันธ์ห้า การดับกิเลสและดับขันธ์ห้าจึงเป็นบรมสุขโดยแท้ ฉะนั้นในขณะเห็นวิปัสสนามันแล่นไปอย่างนี้ แล่นไปอย่างนี้ทั้งที่ในขณะวิปัสสนาญาณนั้นน่ะเบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถมีนิพพานเป็นอารมณ์ได้หรอก แต่ว่า จากสุตตะจากข้อมูลจากการฟังเนี่ยแล่นออกแล้ว ไม่เหลือ ยังไงยังไงก็ไม่อยู่ ถ้าไปถึงขณะแห่งมรรคจิตแน่กระทำนิพพานให้เป็นอารมณ์ในขณะแห่งมรรคได้อย่างนี้ก็เรียกปักขันธนโวสคะ ปริจาคะก็คือสละกิเลสและสละขันธ์ห้า สละ แต่ถ้าปักขันธนะก็คือแล่นไปสู่พระนิพพาน ฉะนั้นคนที่ปรารถนาอย่างพวกเราเนี่ยปรารถนาพระนิพพานโดยสุตตะ ฟังข้อมูลแล้วเราเห็นว่าจริง ตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงบอกไว้ ไม่ดีจริงเลยใจเลยน้อมออก ใช่ไหม เราอยากนิพพาน แต่การประจักษ์แจ้งที่เห็นความจริงของชีวิตยังไม่ชัด เหตุผลที่ไม่ชัดเพราะเราไม่ได้เพ่งพินิจ ด้วยอารามณูและลักขณู คือหมายความว่า ถ้าเราเพ่งด้วยอารามณูหมายความว่าจิตตั้งมั่นด้วยกำลังของสมาธิอาศัยสมาธิเป็นฐานแล้วก็ เพ่งดูลักษณะ เช่นเอารูปขันธ์มาดู เมื่อสามารถสติจับรูปขันธ์ได้มั่นคงขึ้น ก็ให้ปัญญาเข้าไปตรวจตราดูความจริงที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ถ้าประจักษ์แจ้งตามนั้นปุ๊บไม่ใช่ที่พึ่งอีกแล้วต่อไป เอาไปดูเวทนาขันธ์ต่อก็สามารถจับเวทนาขันธ์ให้เป็นอารมณ์ของปัญญาญาณได้ เวทนาขันธ์สุขเวทนา ไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไป อุเบกขาเวทนาก็ไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไป แล้วก็รู้วิธีการจะหนีออกจากเวทนา ไปเห็นสัญญาขันธ์ปปัญจสัญญาหรือกุศลสัญญาทั้งหลาย ไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไปมันไม่เที่ยงยังไงเป็นทุกข์ยังไงเป็นอนัตตาเห็นกลุ่มสังขารขันธ์เห็นวิญญาณขันธ์คือจักขุวิญญาณเป็นต้นจนถึงมโนวิญญาณเป็นที่สุดไม่ใช่ที่พึ่งไม่ใช่สาระ ของความงามของความเที่ยงของความสุขของความเป็นอัตตาตัวตนอีกต่อไป ปล่อย ไม่เอาหรอก แล้วถ้าเห็นความจริงอย่างนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่ เพราะประจักษ์ เห็นด้วยความประจักษ์แล้วไม่เห็นก็ลองดึงให้มาดูเรื่อยๆเรื่อยๆที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราผิวเผินมาก ไม่มีความอาถรรพ์แกล้วกล้าในการที่จะมาเจาะเรื่องนี้จริงๆเจาะเรื่องนี้จริงๆลองเจาะจริงๆสิ เพราะหนึ่งความจริงมีอยู่แล้วคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือกระแสชีวิตทั้งรูปธรรมและนามธรรมเป็นความจริงให้พิสูจน์อยู่แล้ว เพียงขาดความว่าลงมือทำและประจักษ์ให้เห็นพัฒนาปัญญาให้เขาไปเห็นแค่นั้นเองขาดตรงนี้แค่นั้นเอง ความจริงมีอยู่ แต่ท่านทั้งหลายไม่พิสูจน์กันเอง ถ้าเข้าไปพิสูจน์แล้วก็ทำตามระบบการที่พระพุทธเจ้าบอกไว้จริงๆป่านนี้เราเบื่อแล้ว ไม่เป็นแบบนี้หรอก แล้วเป็นความเบื่อหน่ายและเป็นความที่จะ ไม่ยึดถือไว้ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ การสละออกซึ่งกิเลสทั้งหลายพร้อมทั้งขันธ์และอภิสังขารด้วยอำนาจแห่งตทังคปหาน คือย่อมละ กรรมกิเลสที่เป็นเหตุในการที่เป็นไปในวัฏฏะ ฉะนั้นกิเลสกรรมวิบาก ใช่ไหม กิเลสกรรมวิบาก มีกิเลส ก็ทำกรรมแล้วก็ได้วิบาก เราละกิเลสเนี่ย สละกิเลส ต้องสละกรรมด้วยนะ กรรมที่ทำมาทั้งหมดที่จะนำสู่สังสารวัฏก็ต้องสละ วิบากไม่เอาต่อ ทั้งรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกระแสชีวิต เช่นนะ ไม่ใช่เช่นแล้วพวกเราเนี่ยที่เราทำกรรมที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีอีกเยอะไหม มนุษย์ ทั้งเป็นสุคติอเหตุกบุคคลบ้าใบ้บอดหนวกเราก็ทำกรรมไว้หมดแล้ว ทวิเหตุกบุคคลบุคคลที่เกิดด้วยเหตุสองเราก็ทำกรรมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ที่เหตุกบุรุชนที่ไปเกิดมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมกรรมเหล่านี้ เราทำไว้หมด กิเลสที่เป็นเหตุการทำกรรมก็ทำมาอย่างมากมายนัก รอโอกาสแห่งการส่งผล และทำกรรมที่จะลงอบายทุคติวินิบาตนรกก็ทำมาเยอะมาก สรุปแล้วนับไม่ถ้วนทั้งกิเลสทั้งกรรมทั้งวิบาก แต่เราไม่เห็นโทษของกิเลส ที่ทำมาทั้งหมดในสังสารวัฏเพราะ เราบอดตาเราบอด เราไม่เห็นกรรมที่ทำไว้สมบูรณ์หมดแล้วไอ้กรรมที่มันเขาเรียกว่า กรรมเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้วมันรอจังหวะว่า จะให้วิบากเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ตัวกรรมเนี่ยที่ทำมา ทั้งอกุศลกรรมบท10ทำมาหมด มาตุฆาตก็ทำมาปิตุฆาตก็ทำมา อรหันตฆาตโลหิตุบาทสังฆเภทก็ทำ แล้วก็ไปเสวยผลมาแล้ว แล้วยังมีตัว กรรมก่อนหน้าที่จะเข้าถึงมาตุฆาตปิตุฆาตอรหันตฆาตโลหิตุบาทสังฆเภทเนี่ยที่เป็น ที่ไม่ใช่ตัวให้ผลอีกเยอะ เนี่ยนั่นแหละ ไอ้อย่างเงี้ยกรรมหนักๆก็รอท่านรอจะให้ผลท่านทั้งหลายอยู่ กรรมที่เป็นอกุศลกรรมบทมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้ออภิชา ความโลภพยาบาทความโกรธมิจฉาทิฏฐิ กรรมเหล่านี้ทำมาหมดกิเลสโลภะโทสะโมหะที่เป็นเหตุให้กับอกุศลกรรมบท ก็ทำ วิบากรออยู่ วิบากเหล่านี้รออยู่ความเป็นสัตว์นรกความเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายรออยู่วิบากเหล่านี้ เห็นทั้งกิเลสกรรมวิบากในอบายภูมิ และไม่ใช่แค่นั้นเห็นกิเลสกรรมวิบากทั้งในสุคติภูมิ ก็เบื่อหน่าย ไม่เอาแล้ว เราอยากละจริงอยากทิ้งจริงอยากวางจริงอยากสละจริงๆต้องการอยากจะทำกรรมที่เป็นมรรคกรรมที่เป็นสติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์ มรรคอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธาน้อมไปเพื่อการสละกิเลสเหล่านี้ทิ้งเพื่อไปถึงนิพพานเท่านั้นอย่างเงี้ย นี่มันชัดอย่างนี้ไง พอชัดอย่างนี้เบ็ดเสร็จแล้วจึงเบื่อ กรรมที่จะไปเกิดเป็นสุคติ ไปเกิดเป็นมนุษย์ต้องไปเกิดในครรภ์ของแม่ สมมุตินะสมบูรณ์แบบที่สุดเลยเกิดยัน เศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ก็ต้องไปอยู่ในท้องแม่ไปทรมาน คลอดออกมามีปัญหาชีวิตอีกเยอะ ต้องไปเรียนรับรู้ใหม่ไปอยู่ในกฎระเบียบตระกูลไหนอ่ะ ไปอยู่ในตระกูลระเบียบจัด หรือไม่มีระเบียบ สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ อีกเยอะเยอะมาก อันนี้ขนาดเกิดดีแล้วนะ แล้วยังจะต้องไปมีปัญหา กับญาติมิตรกับอะไรต่างๆเยอะแยะหมดตอนนี้ต้องไปเรียนหนังสือใหม่ต้องไปโอ้โหยุ่งอีกเยอะ แล้วนะเข้าเผลอนิดเดียวก็ไปทำกรรมไม่ดีกันอีก เพราะเราไม่มี มันไม่ใช่สมบูรณ์ทั้งหมดนี่ ที่เราทำกรรมมา เอาไปเกิดมาในตระกูลต่ำลงมาอีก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 ปัญหาทั้งนั้น ต่ำสุดเป็นขอทาน ต่ำสุดเป็นอเหตุกะ อย่างที่เราไปดูกันเห็นไหมสติปัญญาไม่รู้เรื่องกันเลย แค่ว่านั่งมองน้ำลายก็ไหลไหลไหลคุยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไปเห็นกันมาแล้วเต็มไปหมดเนี่ย400กว่าคนเนี่ยเดี๋ยวเห็นว่าผอ.จะมาหาด้วยนะ เนี่ยผอ.โรงเรียนเนี้ย เขาเรียกสุพรรณบุรีปัญญานุกูลอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ปัญญานุกูล เนี่ยเด็กทั้งประเทศก็มารวมๆกันอยู่เนี่ยดูสิเนี่ยพวกเขาเหล่านั้น ไปเห็นบางคนน้ำตาไหลเลย แค่ไปเห็นเขานิดนึงนั้นเราก็ยังไม่พ้น กรรมก็ทำไว้หมดแล้วรอจังหวะว่ามันจะมา ชิงจังหวะให้ผลเราในเวลาใกล้ตายเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก็ไฟมันเต็มไปหมดอย่างนี้ สังสารวัฏไอ้ไฟคือราคะโทสะโมหะไฟคือชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมไอ้ไฟ11กองมันแผดเผาอยู่อย่างนี้ท่านทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ ก็ไฟมันเผาอยู่จริงๆความเกิดก็เป็นไฟความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้วก็มีโลภะโทสะโมหะไฟมันเผาอยู่อย่างเงี้ยมันถูกเผา มันถูกเผาอยู่อย่างเนี้ย ไม่ร้อนกันบ้างหรืออะไรเงี้ยไม่ร้อนกันบ้างหรือแล้วมันยังสบายอยู่ เจอหน้ากันบ้างตามสบายใช่ไหมอะไรเงี้ย สบายที่ไหนสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ นี่เป็นแบบนี้ เนี่ยเราต้องมาแจกแจงกันขนาดนี้เลยนะปัญญาถึงจะค่อยๆงอกออกมา แล้วก็เห็นความจริง แต่พอไม่ได้แจกแจงอย่างนี้สักพักหนึ่งก็ถูกปิดอีกลองทีเนี่ยพอฟังทำเสร็จปุ๊บ อ้าวมีบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวสังสรรค์กันวันนี้ดีไหมว่างั้น <laughs> พรุ่งนี้จะขอนัดสังสรรค์กันหน่อยโหเต็มสนุก เป็นอย่างนี้เรื่อยเลยใช่ไหมล่ะ